สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaleJo Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพามาอัปเดตชุดแต่งของกระบะ Toyota REVO กันบ้างนะครับว่าในปี 2025 เรามีแต่งอะไรบ้างนะครับหลายๆท่านน่าจะได้ดูจากคลิปก่อนๆแล้วนะครับก็ถ้ายังไม่ดูกลับไปดูได้นะครับเรามีชุดแต่งที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับถ้าออกรถที่นี่เนาะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง GRS นะครับหรือว่า GR Sport โฉมที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับหรือว่าโฉมออสเตรเลียนะครับแล้วก็ชุดแต่ง Rogue นะครับก็สไตล์ออฟโรดของออสเตรเลียเหมือนกันนะครับพวกนี้ก็จะเป็นชุดแบบสไตล์ออฟโรดเลยยกสูงให้ด้วยนะครับแต่ว่ามีหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะครับอยากได้แต่งสไตล์แบบ ออกออฟโรดหน่อยแต่ว่าไม่อยากได้ซุ้มล้อใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ต้องจัดเต็มมากนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งชุดแต่งที่เราเพิ่งทำเข้ามาแต่งนะครับก็ สำหรับสไตล์ลูกค้าที่แบบไม่อยากแต่งเยอะนะครับไม่อยากจัดเต็มมากเท่าไหร่เนาะคันนี้ก็สามารถจบได้เลยแต่งไม่เยอะมากพร้อมกับส่วนลดด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยมีมาบอกกันว่ามีโปรอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเริ่มต้นก่อนมาดูกันครับว่าคันนี้เราแต่งอะไรไปบ้างนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนะครับเป็น Toyota เกรดรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับใครอยากแต่งสไตล์นี้เนาะผมให้ดูก่อนนี่ใครอยากแต่งสไตล์นี้นะครับ Toyota REVO เราแต่งได้ทุกรุ่นเลยนะครับทุกเกรดเลยว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High หรือว่ารุ่นตัวขับ4ก็แต่งเป็นสไตล์นี้ได้นะครับเพราะว่า อย่างแรกเลยกระจังหน้าเราใช้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับก็คือเป็นกระจังหน้าสไตล์ Rocco นะครับ ทรงนี้เราก็จะเรียกเป็นสไตล์ Rocco แล้วเนาะแต่ว่าเราได้มีการทำตัวคิ้วเนี่ยให้เป็นสีดำเงาพร้อมกับตัวโลโก้เป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับใส่สัญลักษณ์3ขีดที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวรุ่น Tacoma เข้ามาด้วยนะครับเพื่อให้มันดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูแบบดุหน่อยเนาะตามสไตล์ Tacoma นะครับส่วนไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับมีไฟตัดหมอกเดิมมาอยู่แล้วส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Entry นะครับด้านหน้าเขายังไม่มีเซ็นเซอร์มานะครับ ทรงนี้ด้านหน้าก็จะจบประมาณนี้เลยไม่ต้องแปลงหน้าไม่ต้อง แปลงหน้าไม่ต้องเปลี่ยนกันชนหน้านะครับก็สามารถจบเซตนี้ได้แล้วก็ด้านข้างครับสอบถามว่ามาเยอะมากไม่อยากได้คิ้วล้อใหญ่คิ้วล้อเดิมตัวนี้ ใส่คิ้วล้อเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนคิ้วล้อนะครับแต่ความพิเศษจะอยู่ในส่วนของตัวล้อที่ถามเข้ามาเยอะกันมากๆเลยนะครับตัวนี้เอกสิทธิ์เฉพาะตัว ล้อเนี่ยสำหรับ Toyota Corolla 1988 เท่านั้นนะครับที่เรา มีนะครับก็จะเป็นตัวล้อแม็กขอบ 18 นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ปกตินะไม่ใช่ Offset ลบ44 เหมือนตัว Rogue หรือว่า GR ที่เราใส่นะครับก็ออกเทาด้านหน่อยเนาะแล้วก็เขาจะตัดเป็นสีเงินแบบนี้ครับสรุปมานะครับให้มันดูแบบสวยมากขึ้นทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตัวยางเรารัดมาด้วยยางลาด้านะครับขนาดไซส์ยาง 6560 R18 นะครับตัวไซส์ยางก็ลุยได้เลยนะครับไซส์นี้เนาะเนี่ยครับสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับเซตนี้จบได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องตัดแต่งช่วงล่างด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่วงล่างยังเป็นช่วงล่างเดิมนะครับโช้คอัพเดิมปีกนกเดิมนะครับแต่ชุดเดิมแบบนี้ใครอยากจะเสริมโช้คเพิ่มเติมเข้าไปให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยหนึบขึ้นนิ่มขึ้นนิ่งขึ้นนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับโช้คอัพของ Profender ตอนนี้เราจบให้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับเริ่มต้นหมื่นกลางๆนะครับจนถึงท็อปสุด 8-9 หมื่นเรามีให้เหมือนกันนะครับมาดูกันต่อครับตัวนี้เราก็จะเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็คือตัวกระจกข้างนะครับครอบตัวนี้นะครับแล้วก็ อักษร Hilux นะครับแล้วก็มือเปิดประตูเซตนี้เราทำเป็นสีดำเงาให้รอบคันเลยนะครับเพื่อให้มันคุมโทนกับตัวรถมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวสติกเกอร์คาดด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเฉพาะโชว์รูมเราเหมือนกันนะครับก็จะเขียนว่า RUF นะครับทรงนี้เราก็จะแต่งเป็นสไตล์ RUF แบบนี้เลยนะครับ ทรงรถก็จะเดิมๆแบบนี้นะครับสูงแบบเดิมไม่ได้ยกสูงขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับสติกเกอร์มุมท้ายเราก็เปลี่ยนด้วยเป็น RUF เหมือนกันนะครับแล้วก็ roll bar เหล็กนะครับทรงนี้ที่เราเพิ่งมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ roll bar เหล็กนะครับก็อีกหนึ่งทรงนะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของด้านหลังนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็โลโก้ครับ Toyota Hilux Revo ด้านหลังทำเป็นสีดำเงามือเปิดประตูด้านท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับจากเดิมพวกนี้จะเป็นเซตโครเมียมเนาะพร้อมกับเพิ่มเติมในส่วนของกล้องมองด้านหลังนะครับออกจอเดิมนะครับเป็นกล้องแท้เลยตัวนี้นะครับจากเดิมรุ่น Entry เขายังไม่มีนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์เล็กๆนะครับที่เราติดให้ด้วยแล้วก็ชิ้นใหญ่ๆนะครับจะเป็นกันชนหลังนะครับตัวนี้กันชนเนี่ยก็จะเป็นกันชนแบบเด็กที่เราแต่งยอดฮิตอยู่นะตอนนี้เนาะมีไฟส่องเวลาถอยนะครับเป็น LED แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนครบพร้อมใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สงสัยเนาะว่า2ทรงเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ RUF กับ Rogue เนาะเดี๋ยวผมพาไปดู ทรง Rogue ที่เราแต่งอยู่นะครับที่อยู่ข้างๆกันนะครับอันนี้ที่แต่งเป็นสไตล์ Rogue นะครับอย่างที่บอกว่า Rogue เนี่ยเขาจะทรงยกสูงขึ้นนะครับ สติกเกอร์เราก็จะเขียนคำว่า Rogue เนาะแล้วก็ด้านหน้าที่มีต่างนะครับก็ในส่วนของกระจังหน้าที่เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบ Tacoma นะครับพร้อมไฟ LED แบบ4จุดแบบนี้นะครับสำหรับสไตล์ Rogue เนาะกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยคืออาจจะเฉพาะนิดนึงนะครับก็คือเปลี่ยนได้แค่รุ่น Entry กับรุ่น Mid นะครับก็คือรุ่นที่ไม่มีกล้องรอบคันหรือว่าไม่มีกล้องด้านหน้านะครับเพราะว่าด้านหน้าเขาจะไม่มีรูใส่กล้องเนาะอาจจะได้แค่2รุ่นนะครับที่เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าสไตล์แบบ Tacoma แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างครับที่ต่างจริงๆเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวล้อนะครับ ไซส์ 18 เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ offset เขาลบ44นะครับทำให้ตัวล้อเนี่ยมันยื่นออกมา เลยซุ้มล้อเดิมมากๆนะครับ เราก็เลยเสริมเข้าไปนะครับ พร้อมกับยางราด้าเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ถูกเซ็ตเข้ามานะครับ เปลี่ยนปีกนกพร้อมยกขึ้นนะครับ แล้วก็โช้คอัพนะครับ เราเปลี่ยนด้วยของ Profender นะครับ เซ็ตเริ่มต้นเลยเนาะ แล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ อย่างที่บอกว่าพอคิ้วซุ้มล้อใหญ่ขึ้น เราเลยต้องใส่ล้อที่มีออฟเซ็ตที่ขนาดกว้างหน่อยนะครับ ก็-44 ตัวนี้จะเสมอพอดีกับตัวคิ้วซุ้มล้อของตัว Rogue เลยนะครับสำหรับใครอยากดูรีวิวเต็มๆนะครับ ไปดูจากคลิปก่อนๆได้นะครับสำหรับตัว Toyota Hilux Rogue ที่เราแต่งโชว์กันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ เป็น Toyota แต่งสไตล์ RUF นะครับ แบบนี้เนาะครบจบออกจากโชว์รูมนะครับ ตัวนี้ผมแต่งให้ฟรีเลยนะทักเข้ามาสอบถามได้ แต่งฟรีพร้อมส่วนลดนะครับ หรือว่าใครต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังเลือกตัดสินใจซื้อ Toyota REVO อยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อ ๆ ไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ